นี่ครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง กับพู้นครับ เฮ็ดหมายไว้นำอยู่ครับ เห็นขุยเพิ่นครับ นี่ครับ หนูอยู่แท้ครับพี่น้อง 100% เลยครับ จังซี่ครับ เพิ่นขุดขี้ดินออกใหม่ๆ นำครับ เมื่อคืนครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่บ่วงอีกครับ มาหมายทุ่งนาแถวบ้านคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาข้างๆ คันแทครับ หาหมายข้างๆ คันแทครับพี่น้อง หมายนี่ปีกายผมมาใส่อยู่ครับ ปีนี้ก็เลยมาลองเบิ่งครับ ผมก็ใส่ได้หลายหลังหลายคันเลยครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง กับพู้นครับ เฮ็ดหมายไว้นำอยู่ครับ เห็นขุยเพิ่นครับ นี่ครับ หนูอยู่แท้ครับพี่น้อง 100% เลยครับ จังซี่ครับ เพิ่นขุดขี้ดินออกใหม่ๆ นำครับ เมื่อคืนครับ งามแฮงครับ เสียดายแต่เอาบ่วงมาหน่อยโพดครับ ยังบ่วงประมาณ 10 กว่าคันแล้วครับพี่น้อง กำลังย่างมาได้คันแทเดียวนี่ครับ พู้นครับ มอไซค์ผมก็จอดอยู่พู้นนะครับ ยังอีกคันแทพู้นครับ กับทางพู้นครับ คันแทใหญ่ครับพี่น้อง หนูอยู่ข้างคันแทครับ เพิ่นสิขุดจังซี่แหละครับพี่น้อง ทางพู้นก็งามอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เห็นอีกหมายแล้วครับ เป็นทางเพิ่นออกมาจากพู้นแล้วครับ นี่เด้พี่น้อง อย่างงามเลยครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ได้อีกหลังเลยครับพี่น้อง บ่วงผมก็เก็บมาได้มื้อหนึ่งเลยครับ เก็บมาจากหมายก่อนครับพี่น้อง หมายคลิปก่อนๆ ครับ มื้อหลังมาผมไปยามอีกครับ ก็ถืกลักคือเก่าครับพี่น้อง ก็บ่ได้ลงคลิปอีกคือเก่าครับ หมายอยู่นาผมทางพู้นครับ ถืกสี่โตเลยครับ แต่ว่าเพิ่นเอาไปสองครับ มื้อนั้นครับ จงให้ผมสองโต โตน้อยๆ ครับ ผมก็เอามาตัวหนึ่งกับปล่อยตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งมันหน่อยโพดครับพี่น้อง ก็เลยต้องปล่อยครับ โอ้โห นี่ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง มองนี่ครับ พู้นครับ นี่ครับ รอยตีนเพิ่นครับพี่น้อง มองนี่ก่อนครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่ครับพี่น้อง แนมยังบ่ค่อยชัดปานใดครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องใส่จังไดครับจังซี่ครับ เพิ่นย่างบ่เป็นทางเลยครับ เบิ่งครับรอยตีนเพิ่นครับ เพิ่นย่างบ่เป็นทางเลยพี่น้อง ย่างมั่วอยู่ครับช่วงนี้ครับ ต่อครับ ไปทางหน้ากันต่อครับ หมายนี่ก็ยอมรับว่างามอยู่ครับ <laughs> เป็นตาได้ลุ้นแฮงครับพี่น้อง แต่ว่าสิมีโจรอีกบ่ครับ <laughs> ใส่ให้เขาเจ้ากินไปเก้าโตครับพี่น้อง ปีนี้ครับ เขาเจ้าเอาไปเก้าโตเลยครับ <laughs> โอ้ย เสียดายแฮง โอ้ คือจังทางหนูครับ โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็ว่าสิเสียบหม่องนี้แหละครับ อีกหลังหนึ่งครับ ได้อีกหลังเลยครับพี่น้อง หมายต่อครับ งามบ่หม่องนี่ อุ้ย งามอยู่ครับหม่องนี้ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังผ่านใหม่ๆครับ กำลังเฮ็ดทางใหม่ๆครับ นี่ครับ เป็นปล่องหน่อยๆครับพี่น้อง จัดหม่องนี้แหละครับ อีกหลังครับ นี่ครับ เห็นอีกทางเลยครับพี่น้อง อย่างงามเลยครับ นี่ครับ จัดครับ ได้อีกคันเลยครับ เฮ็ดหมายไว้นำครับพี่น้อง ย่านหลงครับ นี่ครับ ผมก็ใส่คันแทเดียวนี่แหละครับพี่น้อง เกือบ 20 คันอยู่ครับ ก็ยังบ่วงประมาณจักคันบ่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มาสิย่างไปเบิ่งคันแทพู้นครับ ไปครับ เดี๋ยวผมลงมือใส่ก่อนครับพี่น้อง ก็ถ้ามาลุ้นยามเช้านำผมเด้อครับ ว่าหมายนี่สิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง สิหมานให้บ่ครับหมายนี่ครับ ไปครับ ลงมือใส่ก่อนครับ หวัดดียามเช้าครับ ได้เวลามายามบ่วงแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับ หมายนี่สิมีผลงานให้บ่ครับพี่น้อง หมายนี่ก็หวังแฮงครับ เมื่อคืนก็ฝนตกครับ ฝนตกฝนรินเบิดคืนอยู่ครับ จักหนูสิออกให้บ่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ หมายก็งามแห้งครับ แต่ว่าจักสิมีผลงานให้บ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอดหลังแรกเลยครับ บ่วงยังคือเก่าครับ พูนครับ ผมก็บ่ได้เก็บนะครับพี่น้อง ยามซื่อๆนะครับ เอาไว้ลุ้นมื้ออื่นนำอีกครับ มึงนี่อยู่ไสบ่ครับ โอ้ นี่เด้ครับ ลงครับพี่น้อง สองหลังเลยครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็คันยังคือเก่าครับ เบิ่งติละครับ หลักบ่วงยังคือเก่าอยู่พี่น้อง โอ้ย คือบ่ คือบ่มื้อนี้ นี่ครับ หลังที่สี่ครับ อุ้ย ขุยก็ยังงามครับพี่น้อง นี่ครับ ที่จะเป็นขุยเพิ่นแหละครับ นี่ หม่องเพิ่นเขี่ยออกครับ พูนอยู่ทางในครับ นี่ครับ หลังหนึ่งครับ พูนครับ อีกหลังก็พูนครับ บ่ออกครับพี่น้อง ยามไปจังสีก่อนครับ ไปพูนครับ จังสิกลับมา ลงไปนี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ อีกหลังก็อยู่นี่แหล้วครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง บ่ผ่านเลยครับ หมายยังงามครับ หนูบ่ออกหากินบ่ครับเมื่อคืน จังเงียบครับพี่น้อง ฮอดอีกหลังเลยครับ ใส่ละ โอ้ หลังนี่ผ่านอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ถืกครับ พูนครับ ตำบ่วงผมออกด้านข้างเลยครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อนครับ เต็งบ่วงใหม่ก่อนครับพี่น้อง แปลว่าหนูเมื่อคืนเพิ่นหากินอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถืกบ่วงครับพี่น้อง ก็ยังอีกหลายคันอยู่ครับ ก็พอได้ลุ้นกันอีกอยู่ครับ นี่ครับ มึงนี่นะครับพี่น้องเป็นตะหลุนแห้งครับ เป็นตะถือเป็นตะไดโตครับมึงนี่ เงียบอยู่ครับ เบิ่งทีละพี่น้อง พูนครับทางในพูนครับ ยังคือเก่าอยู่ครับ นี่ก็บ่ผ่านครับคือเก่าอยู่ครับ หูเพิ่นยังงามเด้ครับพี่น้อง พูนครับ โอ้ มึงนี่นำครับ นี่ก็บ่ผ่านครับ พูนครับ บ่ผ่านเลยครับ คันแท้นี่ครับพี่น้อง หนูผ่านหลังเดียวครับ แต่ว่าบ่ถือครับ ไปครับ ไปอีกคันแท้ครับ พูนครับคันแท้ถัดไปครับพี่น้อง ผมก็ว่ามีหนูอยู่นะครับพี่น้อง หรือเพิ่นบ่ออกหากินบ่ครับเมื่อคืน หนูบ่ออกบ่ ฝนตกนำครับเมื่อคืนครับ นี่ครับมาหอดอีกหลังเลยครับ โอ้เงียบอยู่ครับพี่น้อง พูนครับทางในครับ ยังคือเก่าอยู่ บ่ผ่านเลยครับ หนูบ่ออกครับเมื่อคืนครับ นี่อีกหลังครับ พูนครับคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง คือสิกินแหวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่มีโตบ่มีแต้มแท้ครับ โอ้ย หลังใดก็มีแต่เงียบครับ หมายแหลกหน้าครับหมายยังงาม บ่ผ่านให้เลยพี่น้อง นี่ก็คือเก่าครับ ตรงนี้ก็งามแห้งครับ อีกไม้นี่ก็เงียบคือกันครับ บ่ผ่านให้เลยครับพี่น้อง เป็นยังบ่หลายแล้วครับ ฮอดอยู่บ่ครับ ห้าคันครับพี่น้อง ผมว่าคือสิกินแห้วแล้วครับ นี่นะครับ ไม้นี่หวังแฮงครับ จั่งใดก็ต้องได้โตครับพี่น้อง หนูบ่ออกครับ อุตส่าห์หวังอย่างแฮง <laughs> กินแห้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่ได้กับข้าวเช้าแล้วครับมื้อนี้ อยู่หมายทางพู้นที่ไปใส่กับหนูหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันเขาเจ้าครับ บ่ทันโจรครับพี่น้อง สิมีคนไปลักยามก่อนครับ มาครับ นี่ครับ คันแทสุดท้ายครับ พู้นครับพี่น้อง คือเก่าครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ พู้นครับ ไม้นี่ก็งามแฮงครับ เบิดแล้วบ่ครับพี่น้อง โอ้ พู้นครับ ทางหน้าอีกหลังครับ คือสิเป็นหลังสุดท้ายมั้งครับพี่น้อง หลังนี้ครับ พู้นครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ก็สรุปว่าเช้านี้กินแห้วครับ บ่ได้โตเลยครับพี่น้อง เช้านี้ครับ หนูบ่ออกครับเมื่อคืนครับ ย้อนว่าฝนตกบ่ครับพี่น้อง หนูจั่งบ่ออกครับ หมายนี่ผมก็บ่ได้เก็บนะครับ พู้นละครับ ถ้าไว้ลุ้นมื้ออื่นอีกครับพี่น้อง ปะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละครับ บ่หมานครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ